เจอน้องใหม่ครับ น้องใหม่ในทีมงานมาร่วมงานกับเสี่ยพุง เจ้าฮิโน่ FC นะ ฮิโน่ FC นะพี่น้อง แต่ว่าไม่ใช่เครื่อง FC เด้อ เป็นเครื่อง 145 ใช่ป่ะ มาดูว่าจะแรงไหม แต่มันเข้าทรงดีเลย พอดีสวยๆ เลยนะ ฮิโน่ FC นะ เข้าทรงดีเลยเนาะ ทัดรัดดีนะ ใส่ดินได้สวยไหม มาดูกัน เข้าทรงอยู่ ไม่ใช่เครื่องเดิมเด้อ ป๋าแกมาเข้าร่มแล้ว ป๋ากัด 120 ไม่รู้ไปไหนเด้อวันนี้นะ เปลี่ยนหน้ามาใหม่ เอา 145 มาแทน เป็นเครื่องอีซูซุใช่ป่ะ เครื่องอีซูซุหรือเครื่องฮิโน่ 145 น้ำเต็มเลยเด้อ นี่ โอ้ น้ำมันออกแรงนี่คุณปู่เนาะ ไม่ใช่น้ำธรรมดาเลย น้ำใสแจ๋วเลยเด้อ มาแล้ว ได้บรรยากาศพอดีแล้ว ฟ้าครึ้มๆ แล้ว เสียงกระหึ่มเลยเด้อ ไป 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 ใช่ป่ะ นะ นี่ นี่ เฟืองท้าย 741 นะพี่น้อง คันนี้ของอีซูซุใช่ป่ะ แต่ตัวรถจะเป็นฮิโน่ FC โอ้ แรงอยู่เนาะ นะ ม้วนตัวได้อย่างสบายเลยเด้อ เอาเท่ากับพี่เดก้าเลยเด้อ เท่ากับเดก้า 195 เลยเด้อนี่ บาโนได้คู่ปรับถูกแล้วนี่ ถึงหมายเหมือนกันเด้อ ถึงหมาย ถึงหมาย ลูกพี่แกเพิ่งเสร็จไปมุมนึงเลย สระลูกนี้ยาวเลย นี่ลูกพี่แกมาเอาข้างล่างนี่ นี่มาเอาอีกอยู่นี่ นี่ เดี๋ยวมาเก็บไปเลย แต่น้ำมันออกมาเรื่อยลูกพี่ น้ำออกหลาย น้ำใส น้ำงามผมเลยพี่น้อง นี่เลย วันนู่นดิ ระดับน้ำ น้ำขึ้นมาประมาณสักเมตรกว่าๆ ได้น้ำนะ น้ำตรงนี้นะ ลึกอยู่ดิ คุณปู่ลงไปสุดคอเลยนะ บรรยากาศดีหน่อยแล้วเดินออกมาแล้ว นี่ก้อนใหญ่อยู่ สงสัยท่านอยากให้เราถ่ายไหม ถ่ายก็ถ่าย นี่ ดินมันแห้งแล้วบ่คุณปู่ไม่ติดกระบะแล้วบ่ ติดกระบะไหมลูกพี่ ป๋าโนดโคตรแรงยังอยู่เหมือนเดิมเด้อ แต่20ต้องใช้ไปหาหมอ 20นี่ป๋ากัดก็ยังมาเหมือนเดิม เอาไงลูกพี่เดินไปใกล้ท้ายรถได้เอาไง น้ำใสเจ๋วเลยเด้อ ถ้าปล่อยไว้ประมาณสักอาทิตย์นึงเต็มบ่อเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย น้ำงามเนาะ น้ำบักย่างงามเลยว่ะ
ออกไปวัดดีวัดดีมันจะเป้งลงครับมันไปตก
เลยได้ผลมากวันนี้
ไล่กันว่า คนที่ตกเลยนี่แล้วอากาศที่เลย
เรียกกี่ปลาก้อนนี่ ไม่เห็น มันยังติดมือเลยลูกพี่ แกไม่มีไม้จิ้มฟันว่ะ ต้องแบ่งให้ทางลงเลยลูกพี่เด้อเดี๋ยวจะเอาหมดเลย ลูกกี้ลูกพี่แกมันบิดมันเบี้ยวหมดเลยเด้อเพราะกระดูกหมามันบิด แกไปเล่นหินใหญ่วันนั้นเลย เห็นไหมคดไปหมดเลย นี่สายโหดนะ แล้วนี่ไม่มีใครโหดเท่าแกหรอก สุดบุ้มเลยบ่ลูกพี่ พอละมั้ง เดี๋ยวดำไม่ดอก ไปเยอะแท้ ไปไปไป ไป แรงเลยตรงนี้นะ ป๋าโนดชอบมาบังเลยป๋าโนดนี่ กำลังดูความแรงชอบมาบังเลยป๋าโนดนี่มาบังรถแรงไปละ เลือกตรงนี้ เลือกได้เลยถึงที่ตลอดนู่น ดูเทคนิคคนขับด้วยนะ อ่ะตามคุณปู่ต่อ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคุณปู่น้องวันตัวมัวแต่ตามรถติด เดี๋ยวคันนั้นติดเดี๋ยวคันนี้ติด อ้าวฝนจะมาแดดมาอีกแล้ว แดดแต่แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะแดดอุ่นๆนี่แดดมันฝนจะตก มันแดดฝนจะมา เอาฟันมาใส่ใหม่หน่อยลูกพี่เจ้าประหยัดฟันเจ้าอยู่ได้ ถ้าฟันยาวๆมันอุ้มได้เยอะกว่านี้เลยถ้าฟันมันยาว มันก็ไม่ขึ้นแรงขนาดนี้ถ้าฟันมันยาวนี่ฟันมันหมดไปเลย ไอ้สองฟันกลางมันจะหมด พี่แกจะใช้มันถึงหมดเลยวะ ไอ้คุณคมแกคือพี่ว่า ไม่แพงนะแกซื้อมาฟันเล่มหนึ่งซื้อมา500-600แก400กว่าบาทก็มี500ก็มี ของข้างๆศูนย์แกว่าใช้ได้นานเหมือนกัน ไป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  เดี๋ยวแกจะปล่อยน้ำมานี่นะขุดลงมานี่แล้วแกปล่อยน้ำมาแกจะ ไปแล้ว ทำเบาๆหน่อยลูกพี่ ผมตกใจ มาตัวแรงถอยมา โอ้แรงจริง145เดี๋ยวต้องใส่เครื่องท้ายให้มันสมดุลกันด้วยเลย จัดเต็มเลยลูกพี่เอ้ย อุ้มหนักๆ แกว่า เดี๋ยวอุ้มให้ดูแกว่า อุ้มแบบนี้ห้าตักนะ ไอ้ตักเท่าไหร่ ตักสองหรือตักเท่าไหร่ ตักสองลูกพี่ ตักสองเนาะ โอ้ ดินมันเหนียวลูกพี่ แกจัดเต็มทุกตักเลย ดินมันเหนียว มันไม่ได้แข็งหรอก ดินมันเหนียว สามตัก เออ เดี๋ยวโดนกระจกเขานะลูกพี่นะ ล้างให้หมดก่อนค่อยหันมาเจ้าน่ะ รีบไปไหน ไม่รู้กลัวฝนมาลูกพี่ รีบๆ หน่อย เดี๋ยวฝนมาใช่ป่ะ พี่แกกลัวฝนนะ เดี๋ยวฝนจะมาก่อน ตักที่สี่นะ ยังไม่พอนะ ยังมีห้าตักเลย เป็นงานเที่ยวนะ ไม่ใช่งานเหมานะ ปากบ่อ ใส่แบบให้พอใจไปเลย เดี๋ยวลูกพี่มาดูลูกพี่เก็บมุมตรงนี้นะ คลิปหน้านะพี่น้องนะ คลิปนี้ยาวแล้ว คลิปหน้ามาเจอกัน ลูกพี่เก็บมุมนี้ มุมนี้ ยังไม่เก็บมุม เก็บมุมให้ดู ไปห้าตักเลย ไปลูกพี่ นี่ใส่ดินสวยๆ เลยนะ แรงนะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ออมสินออนทัวร์ นี่สวัสดีครับ แรงจริง แรงจริง อ๋อ